สบายดีมันมีมูลชิมาติดตายางอันสบายดีด้วยพอแม่พี่น้องอันต้นยางนี้เอาเอาเม็ดมาปลูกได้นี่เอาเอาแกนเก็บเอาแกนมาปลูกไว้แล้วขึ้นแล้วเขาก็มาติดตาเอาเนะาะตอนนี้สิร ติดตาคานขาต้นแบบนี้นถ้าถ้าติดได้แล้วก็คือเอาก็ตัดตตัดตให้เพิ่นขึ้นมันก็จะขึ้นไวเนาะก่อนเอาสิติดเลาก็ทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาดเลยค่ะจะค่อยมากีดติดหลายรอบแล้วแต่ว่าต้นนี้ยังพอได้ติดหลายรอบตัวกกติดรอบเดียวนี่แหละต้นนี้ต้นอื่นทำติดติดหลายรอบแล้วบุได้เขาก็มาติดไม่ติดหลายรอบแล้วก็ บได้ก็มาติดไม่ติดจนกลัวเพื่นสีไดเนาะติดจนกลัวสีใดจากเที่ยวแหกอันนั้นแล้วก็มาเสื่อนตาบบบนี้ตาเทียนเอาเอาไปตัดเอามาจากต้น,น,น,นต้นที่เขาซื้อมาปมาลูกนั่นแหละ ก็ไปตัดเอากิ่งพันธุ์ของเพื่อนมันมาติดใส่ขัดต,ตอรอนี่ก็ขัดต,ตอร์จำเป็นติดตายางก็ติดตายางจำเป็นเนะาะโบว์แมนมืออาซีพก็จะประมาณนี้แหละถ้าถ้าแมนมืออาซีพเพื่อนก็นจะม่มีมีดมีมีดอันกีดโดยเฉพาะเนาะอันนี้และมันติดตายางแบบจำเป็นติดของเจ้าของ บบเมนมาส่นเด้อมาตีไทเบิ่งซื้อๆพอได้มีอันพอได้มีการบานสุ่งพี่อยู่ซื้อๆไ้้อันนี้หนาพูดฮอกกัอันนั้นเข้าให้เพื่อนบางๆเนาะจงค่อยสิลอกง่ายถ้าคนหนาเกินไปฮากกัสสิออกยากเดี๋ยวสิโบไดอัน เม็ดข้าวสารของเพื่อนออกมานำเนาะถ้าติดใดแล้วเพื่อนก็จะขึ้นได้เลยใส่ใสข่แค่แหนอีกได้เ <c oughs> โลกออกมาก็จะได้เม็ดข้าวสารแบบนี้ก็ถือว่าได้เนาะแต่ว่ากันยังบโอเคดอกเพราะว่า คุณแหลคุณออกนอกออกแนงคุณจะค่อยสิหูว่าโอเคเนาะค่อยๆบหยอันมือถืกอหน้าเพื่อนที่เหาโลกันะจังค่อยอันโอ้ยลมก็มาแบบนี้ต้นยางเน่งไปเน่งมาอยู่ เห็ดก็เห็ดค่อยๆมือเป็นมืออาชีพนะเอาผาเต็บเขียนขันเป็นมืออาชีพน,ะพน,น,น,ออพนี่โอ้ยเพิ่งแล้วสามต้นแล้วปันนี้ อันนี้ค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดโบได้ก็มาเฮ็ดไม่ยืนสิละต้นได้ติดโบได้ก็มาติดไม่จดกลัวเพื่อนสีใได้เนาะติดจดกลัวสีใได้ติบบดบได้เขามาติดไม่โอเคถ้าอีกอันสองอาทิตย์เนาะเขาจะค่อยมาเบื้องเงิน อัปเดตเบิ่งว่าสิติดใดหรือบอ่มวันนี้เฮากะไปให้ไปเบิ่งต้นอื่นเนาะว่าตน้นใดที่ยังบ่ทันได้ติดเฮากะไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆนะอันนี้แหละอันนี้เมนลวดลวดพ้นกลางอัน,นงัวแต่ว่ามือน,นี้นเพ้นบวแดงน้องมัวเข้ามา อันนี้เลยเป็นส่วนยางที่อันปลูกได้สามปีแล้วนะแต่ว่าแถวนี้อันมุนตีตาเอาได้นี่น,นี่นะคือมุนตีตาเอาพอดีก็เลยแง่โบทันกันเพราะว่าเอาเม็ดมาปลูกแล้วก็มาตีตาเอากเข้าไปเบิ้งล่องนี้อีกเนาะ ล่องแต่ละล่องอันมันก็มียู่นอกบางต้นที่ติดบาทันใดก็มาลอดติดไหมอันนี้เลยมันต้นเ่ียนเอาอันเอาที่อันต้นเป็นซ้าเบาหันมาปลูกนี่นะแล้วพุ่นกระยิ่รีบหัวแหละยอดพุ่นอ่อนอ้อนพุ่น เดี๋ยวอันกล้องลงมาอตอนตอนยอดตอนยอดให้พเพิ่นแตกก่อนต้นต้นโตไปนี่อะไรม่นต้นที่มนตีตอ่อติดตาได้นี่ติดตาเอาเนี่ตีตาเอาแล้วก็ตัดตอตัดตออนี่แล้วก็แตกออกตัดตอวต่วางว่างเดือนนัน้น เดือนธันวานะนั่นนี่เห็นบ่เดือนธันวายัางพันได้ปีซ้ำเพกกื่อนกะหดสามเมตรแหละความสูงของเพื่อนนะถ้าเหาต,าตัดตถ้าเหาตีตาใดนะก็จะง่ายแบบนี้เลยแต่ว่าต้นนี้อะไรเป็นตน้นอันเอาเม็ดมาปลูกหัวใดหรือเป่าเนาะถ้าบ่ไใดเขากะติดต,ตาไม่เนาะเบิง่งซิอ๋อติดใดอยู่นี่อันนี้ ก็จะเขียวๆแบบนี้นะมุนตดตาว่างันเดือนเดือนอย่างก็ฮเดือนเดือนหกนะเอนว่าเดือนอย่างจะเอนว่าเดือนอย่างสัสัมบูได้ละมีนาบ่โอ้ยจากเดือนอย่างสัมบุ ตัวนี้ดิอ๋อต้นนี้อลกหญ้าออกก่อนต้นนี้ที่อันที่มดนั่นติดตา,ต,าตัดต่อนั่นแหละแต่ว่าต้นเพิ่นน้อยอันนี้มันก็เหลือโบย่ายปานใดถ้าตัวไหนที่น้อยอะไรมันบน่ใหญ่ปานใดเนาะต้นนี้ติดได้หรือบ่ บัได้หอกสซได้ติดไหมเนาะใส่ละนี่ติดบได้แทะตน้นนี้ตาดำแต่ว่าติดไหมบได้ได้เพราะว่าเขาโบแหกอันนีไว้นี่บแหกอันนี้ไวน้น,น,วนี่มันต้นมันยังบแห้งเนาะก็ต้องได้ให้พืนแห้งก้อนจังสิงคอยได้กบมาติดเฮาถ้าให้ต้นพลนแห้งก้อน ต้นนี้อะไรมันต้น,นตัดต่ออะไรนี่ต้นตัดต่อพร้อมกับบางเดือนอันตุลาแหละกันง่ายและต้นนี้คือกันตัดต,ต่อติดติดตาตัดต่อวางเดือนตุลาเอ้ยธันวาฮัน <c oughs> เราผิดมันก็จะง่ายง่ายไหว ngay vậy cô ao ăn năn mập bù tuần này tít đây bơ tít bơ đây tít bơ đây học các tít may nữa tôi ni à. đừng nha ô con ความสะอาดก่อนจังคอยติดเที่ยวมาติดอยู่สิแหละถ้าติดบโบได้ก็คือมาติดไม่เรื่อยๆอยู่กันสิละคอยติดจนให้ได้นะโบได้โบโ,ย,บโยมเพราะว่าโบอยากเสี่ยงอันซื้ออันที่พ้นซ้ำม,มันมาปลูกเพราะว่า ถ้าแบบนั้นนะมันถ้าน้ำมาทั่วมันกระจายแต่อันนี้นะถ้าเขาติดได้ก็คือหน้าแรงนะต,ตัดต่อพอดีเพื่อนง่ญ่พอดีห้อนหน้าฝนเพื่อนก็วิดน้ำสีนะก็เลยพัายามพัายามมาติดตาเอาให้ได้ติดรอบนึ่งบุไรามาติดอีก ติดรอบได้บได้มาติดไม่อยู่สิละชินเนื้อขวมพญายามของเขาไปหอดใสเนะเาะเขาต้องทำให้ได้ <c oughs> ไอเจ้าสีว้ก้นเขาจะพอมาเสื่อนตาเสื่อนเอาตาไปติด เติมอบวเข้าจะเป็นแบบนี้แหละอะไรอันนั้นว้ซ้ำนี่โอ้ยลืมมันตัดอันนี้ไ้ที่จริงคันมืออาชนะีพน่ะเพื่อนตัดตาตัดตาต,าตาัดไว้หลายๆแต่ตัวเองไปหอดตุนได้จะค่อยตัดืออ หมอต้นได้จังค่อยตัดพี่พ่อบละตัดซ้ํานังพ่อได้อันตัดไมอีกเด้อเดี๋ยวอ่ะมาซ่อมอันตาที่เฮาอันเสื่อนไว้นี่เนาะ จักวันต้องสำเร็จความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นข้อ <c oughs> ม่นความล,มล้มเลวเด้ต้องให้กำลังใจตัวเอง ว่าบบฮอนเด้บบมีแดดฟ้าก็อากาศดีดีฟา้าบุมีลมบ้างเล็กน้อยขันแม่นแดดฮอนนะ่ะมือเขาออก,หหกเหงากระเฮ็ดอันนี้บรยัยเด้เพราะว่าถ้ามือออกเหงหาอล้วมันก็ติดโบอยากได้เนาะอันนี้อากาศดี มือเหากระบอกคือเป็นเนืองๆกซีน่ะ <laughs> เนืองๆคือคนเมาเลยเนาะตุนพเพื่อนเนืองนะเอามันนตูอย่างเะานเข้าการเน็กเอาเพืสสเ่อนแซสซะแหละ นี่น <in st selling> ี่ยังบ่ยอมออกอีกโอ้ยบุถึงแท้ๆเดี๋ยวเอาตัวนี้มาต้อใส่แท้บุถึงล้กก็ต้อกะว่าสิให้ถึงสันต์คนละบุถึงจุยอ้บุถึงล้กก็ต้อ พี่น้องมาชมบรรยากาศสวนยางมามาเบิง้งติดตาอย่างโมเมนต์มาสอนมาเบิ้งมูลติดตาอย่างมือไปบางกล้อง แล้ววตุนี้ไปเตออันอันผ้ายางนี่คืออันมุนอามานอมตอนที่มุนตัดต่อในนี้นี่เพราะว่าตัดต่อแล้วต้องเอาเอาผ้ายางอมหรือว่าเอากระสอบเอากระสอบอันหัวอาหารมาอมไว้แต่ว่าซุ่มกระสอบหัวอาหารนั้นพูเปื่อยไปแล้วแต่ว่าถุงถุงผ้ายางอันนี้พ่นพ่นปูเปื่อยดิกูเอย อย่างอยู่นี่เดี๋ยวปีหน้านโมเมนต์ปีหน้าเดือนเดือนธันวาม,นม,าวนนานมุนก็มาตดโตหันล้วกลอาเพ่นอมคือก้าโอ้ยคือเกีียวตัวอย่างก็คือเกีียวต้นอย่างแล้วดึงออกก่อนบริมาดนแล้วก็เป็นสิละเดี๋ยวจะมาเกีียวขึ้นตงแต่น้ำท่วมด้บริลงมา น้ำแห้งก็หาก็มานี่แหละแถวนี้นะนี่จะไปเลาะอันอแถวลุ่มแถวนี้น้ำท่วมอยู่แต่ว่า่บ,บ,บ,บท่วมไหลดิท่วมใส่แหละเพิ่นกระิประมาณอยู่นี่มั้งน้ำเนาะนี่แหละสีกันก้านอยู่นี่แหละเพิ่นบบท่วมสูงดิบบท่วมมาหอดที่ออเขือออกถ้าฮาบเอาเขือออกเดี๋ยวเพิ่นกะอัน ต้นพันกับจักกิ้วเนะาะจะบูดยังไงตอนยอดเพ้นเลยก่อนสูงละบูอยากให้เพ้นสูงจากสองเมตรกว่าๆนี่แหละกะตอนยอดลุก <c ười> หักออกเลยหักไปพ้นแตกไม่เลยอยากกินไดได้เนาะกินได้บนะ่ กูได้เคยกินยอดยางได้คือพี่แซบต้นี้ก็ติดใดหรือบ่อนี่เบิกนำกันเลยเนาะลุ้นนำกันเลยด้กระสอบนะกระสอบที่อันเอามาเอามา่วมไว้ปีที่แล้วนะโอ้ติดใดอยู่เขียวอยู่เดี๋ยวแหกแหกทงยางออกก่อน ที่มนันมาติดตาไว้ประมาณเดือนเดือนอยังเดือนหกอ่ะแหละเดือนอยังชื้อซื่อบได้ละเขียวเขียวียว่ก็ถือว่าเขาติดได้เนาะแต่ว่าเขาก็มาลุนว่าตอนตัดต,าตอ่อพ้นซิออกแหน่งบ่เนาะเห็นอยู่วันนี้ <c ười> ว่าเป็นงที่เห็นอยู่ว่ะ รทบเองงอ,อ้วยใช้คอได้สันอาโรศััพ์์ห้อยใช้คอกันเลยบอกหงว่ากองหันไปจับได้ใส่แ้เนนะต้นนี้เลยแม่นอันหาแต่มาปลูกไม่นะหาแต่แตกยอดแตกยอดในน้อยเบิ้งต้นนี้อีกเนาะ ติดได้หรือ่รุ่นน้ำกันจิโอ้ได้ได้โอเคเลยหาก็แหกถุงออกแต่เพื่อนอันเขียวๆแบบนี้ก็ถือว่าเขาติดได้แล้วก็ถ้าตัดต่อ,อย่างเดียววนันนี้ตกแรงและทายเดือนต้นเดือนตุลาเอ้าเว้าไปละไปตุลาอีกละต้นเดือนธนันวาแล้วก็มาตัดต่อนี่ ตัดตอแล้วก็เอากระสอบปุยมาตอกหลักซี่แจคขอ้อให้พุ่นขึ้นแด้พุ่นก็จะซัดย์ง่ไวน้นะคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนะเาะไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อฝากกด,ลกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของมุลเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเหตุคลิปต่อไป ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณทุกเลิฟทุกไลที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่มาให้กำลังใจชิมนีเก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะชิมหน้าพอก,กันไหมบ๊ายบาย